ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ขอแค่พื้นที่ คาร่าไม่เห็นด้วยเทรนต์ยืนกลางถาวร เจมี่ คาร์ราเกอร์กูรูฟุตบอลคนดังไม่เห็นด้วยกับไอเดียที่ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ควรผันตัวไปเล่นเป็นกองกลางแบบถาวร ดาวเตะทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้น่าประทับใจในแผงมิดฟิลด์ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามด้วยเหล่ากองกลางตัวใหม่ที่หงส์แดงซื้อมาเสริมทัพในฤดูร้อนทำให้เขากลับไปเล่นเป็นแบ็คขวาในซีซั่นนี้ บทบาทใหม่นี้ในแง่ของการไปเล่นมิดฟิลด์มันเหมือนการแจ้งเกิดของเขา แต่ผมยังไม่มั่นใจ 100% ว่าเราจำเป็นต้องทำแบบนั้นทุกเกม เพราะมันอาจเปิดช่องให้กับทีมได้ ในแง่ของการให้เทรนต์ได้บอลและสร้างสรรค์เกมจากแดนกลาง ผมไม่คิดว่าจะมีใครในโลกฟุตบอลที่จ่ายบอลไปได้ดีกว่าเทรนต์ ผมไม่คิดว่ามีใครเลยนะ ที่นึกออกก็มีแค่เดอบรอยน์ สำหรับผมมันเป็นเรื่องของการให้เทรนต์ได้บอลในพื้นที่ที่เขาสามารถเงยหน้าขึ้นมามองได้บางครั้งตำแหน่งนั้นอาจจะเป็นกลางสนาม หรือครั้งอื่นอาจจะเป็นริมเส้น มันไม่ใช่เรื่องแบบว่าเราต้องให้เทรนต์ยืนมิดฟิลด์เสมอเวลาที่เราได้บอล ผมรู้ว่านั่นคือไอเดียและผมก็เข้าใจ แต่หากคุณลงเล่นแล้วไปเจอกับทีมอื่นอัดกองกลางมาแน่น ซึ่งพื้นที่ภายนอกจะเปิดกว้าง ถ้าแบบนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะหุบเข้ามาแล้วทำให้มันยิ่งแน่นเข้าไปอีก ก็ยืนแบ็คขวานั่นแหละ ดันขึ้นไปอีกสัก10หลาแล้วรับบอลเหมือนตอนที่เขาทำแบบนั้นในช่วง 3-4 ปีแรกกับคล็อปป์ คุณต้องให้เทรนต์ได้บอลแบบมีพื้นที่ แล้วเขาจะสร้างโอกาสและประตูให้คุณได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาจากตำแหน่งมิดฟิลด์ปีกขวาหรือแบ็คขวาก็ตาม ปั่นมาปั่นกลับ เทรนต์ขอแซวคืนเจ็บๆถึงเจมส์แมดิสัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาลิเวอร์พูลขอหยอกกลับเจมส์แมดิสันกองกลางท็อตแนมฮอสเปอร์คืนบ้าง หลังโดนแซวถึงเกมดราม่าที่ไก่เดือทองเปิดบ้านเฉือนชนะหงส์แดง 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้แมดิสันโพสต์รูปตัวเองกับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลและเขียนข้อความว่ายังคงขอให้แข่งใหม่อยู่อีก พร้อมด้วยอีโมจิรูปนอนกรนร้องไห้และหัวใจ อย่างไรก็ตามล่าสุดอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เผยผ่านช่อง TikTok ของ Channel 4 Sport หลังโดนถามถึงข้อความที่แมดิสันโพสต์เป็นความจริงหรือไม่ว่าไม่เลย เขาแค่ขอให้ผมสอนว่าจะทำอย่างไรให้ยิงฟรีคิกเสียบมุม อย่างไรก็ตามผมแค่ให้เขาดูวิดีโอตอนที่ผมทำประตูใส่เลสเตอร์เมื่อปีที่แล้ว และพวกเขาก็ร่วงตกชั้น ดาวเตะหงส์แดงตอบพร้อมรอยยิ้ม ลิเวอร์พูลว่าไงผอ.ลีกซาอุเผยพร้อมอ้าแขนต้อนรับซาลาห์เสมอ ไมเคิล เอเมโนลาผู้อำนวยการของซาอุดิโปรลีกยืนยันว่าพวกเขายินดีต้อนรับนักฟุตบอลที่สนใจจะย้ายมาค้าแข้งในลีกแห่งนี้โดยเฉพาะโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เคยมีข่าวกันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แข้งชาวอียิปต์ได้รับข้อเสนอเป็นเงินถึง150ล้านปอนด์จากอัลอิติฮัดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทีมหงส์แดงได้ออกมาปฏิเสธที่จะขายผู้เล่นคนสำคัญรายนี้ออกจากทีม อย่างไรก็ตามจากผลงานในปัจจุบันของซาลาห์กับลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวยิงไป 5 ประตูและทำอีก 4 แอสซิสต์จาก 8 เกมในพรีเมียร์ลีกทำให้ยังคงตกเป็นเป้าหมายของทีมจากลีกเศรษฐีน้ำมันอย่างต่อเนื่อง เอเมโนลาซึ่งเคยทำงานในฐานะโค้ชและแมวมองที่เชลซีมาก่อนได้ออกมาเปิดเผยว่าตนยังคงให้ความชื่นชอบในตัวของกองหน้าหงส์แดงอยู่เสมอและพร้อมต้อนรับแข้งรายนี้หากมีการย้ายทีมในตลาดซื้อขายรอบหน้าด้วย เรายินดีต้อนรับโมทุกเมื่อแต่ไม่มีใครไปกดดันหรือบังคับให้เขาย้ายมาเล่นที่นี่ถ้าใครก็ตามที่อยากจะมาค้าแข้งที่นี่และมีโอกาสที่ได้ทำงานกับสโมสรที่มีความเป็นมืออาชีพและให้เกียรติกันเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่สำหรับโมโดยส่วนตัวแล้วนี่คือคนที่ผมชอบมากที่สุดบิ๊กลีกซาอุกล่าว อดีตแข้งไม่ชัวร์โบเว่นจะแทนที่ซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลได้ เกล็น จอห์นสันอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาไม่แน่ใจว่าจารอดโบเว่นปีกของเวสต์แฮมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกจะสามารถเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้ ปีกหมายเลข 11 ของหงส์แดงกำลังตกเป็นข่าวกับลีกซาอุดิอาระเบียอย่างหนักทำให้พวกเขาต้องมองหาตัวแทนหากนักเตะย้ายทีมซึ่งสตาร์วัย 26 ปีของทีมขุนค้อนคือตัวเต็งที่จะย้ายเข้ามาทำหน้าที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตามจอห์นสันได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าผมไม่รู้นะว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีพอจะยกระดับฝีเท้าตัวเองขึ้นได้อีกหรือไม่แม้ว่าเขาเล่นได้ดีกับเวสต์แฮมและยิงประตูได้ก็จริง แต่การที่จะบอกว่านี่คือตัวแทนของโมซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นฟุตบอลคนละระดับเลยนะอดีตแบ็คขวาหงส์แดงกล่าว สำหรับผลงานของโบเว่นในซีซั่นนี้เจ้าตัวทำไปแล้ว 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 8 นัดให้กับเวสต์แฮมโดยพาทีมรั้งอันดับ 7 ของตารางอยู่ในขณะนี้ RMC Sport รายงานว่าอิบราฮิมาโกนาเต้พูดถึงการที่เขาถูกผู้เล่นปารีสแซงต์แชร์กแมงในทีมชาติฝรั่งเศสพยายามโน้มน้าวให้เขาย้ายกลับไปที่ลีกเอิงอีกครั้ง ไม่ผมจะไม่บอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อโน้มน้าวให้เขาย้ายไปเปแอสเชนั้นเป็นยังไงแน่นอนผมเป็นคนปารีสนั่นคือเรื่องจริงแต่ผมเป็นคนปารีสที่อยู่ในสโมสรลิเวอร์พูล คริสเตียนฟ็อกจากสปอร์ตบิลรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมีความสนใจในตัวของแม็กซ์เอเบิล อดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอาร์บีไลป์ซิกในเวลานี้แม้ว่าเขาจะมีข่าวออกมาว่าสาเหตุที่ไลป์ซิกไล่เขาพ้นออกจากตำแหน่งเนื่องมาจากว่าเขาไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะมีข่าวเชื่อมโยงในการเข้ารับตำแหน่งผอ.กีฬาของไบเยิร์นมิวนิก แม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมียอร์กชมัดเข้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนว่าสโมสรเองก็ยังคงต้องการมองหาคนที่มีฝีมือและมีความเหมาะสมมากกว่านี้ ตอนนี้เอเบิลกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับบาเยิร์นแต่ถ้าข้อเสนอของลิเวอร์พูลเข้าไปหาเขา เขาเองก็อาจจะต้องคิดทบทวนด้วยเช่นกัน แต่ยังว่าผลงานของลุงยอร์กยังไม่เป็นที่น่าพอใจจริงๆแม้ว่าผลงานสำคัญของเขาน่าจะเป็นการดึงตัววาตารุเอนโดและไรอันกราเฟนเบิร์กมาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายในซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตาม หงส์ว่าไงฟิลิปรับสภาพขอลาเรือปีใหม่ ESPN สื่อกีฬาชื่อดังประโคมข่าวคาวินฟิลิปกองกลางสำรองแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมพิจารณาทางเลือกย้ายสโมสรในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม ฟิลิปตัดสินใจอยู่สู้แย่งตำแหน่งต่อตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ไม่สามารถก้าวขึ้นมาสอดแทรกในซีซั่นแรกที่เอติฮัดสเตเดียม แต่ดาวเตะวัย 27 ปีกำลังหมดความหวังที่จะลงเล่นต่อเนื่องกับเรือใบสีฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโดนเมินในเกมพบวูฟและอาร์เซนอลทั้งที่โรดี้ติดโทษแบน ฟิลิปย้ายจากลีดส์ยูไนเต็ดมาด้วยค่าตัว 43 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 เพื่อแย่งตำแหน่งกับสตาร์ทีมชาติสเปนแต่แม้โรดี้จะไม่สามารถลงเล่นได้ฟิลิปก็ยังต้องตบยุงข้างสนาม เขาเป็นตัวจริงเพียงนัดเดียวในเกมพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 0-1 ศึกคาราบาวครับและเป็นตัวจริงเพียงแค่ 2 เกมในพรีเมียร์ลีกให้กับซิตี้นับตั้งแต่ย้ายมาโดยทั้ง2นัดคือตอนท้ายซีซั่นที่แล้วซึ่งทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาฟาดแชมป์ไปแล้ว รายงานเผยว่าตอนนี้ฟิลิปวิตกว่าโอกาสของเขาก็จะยังคงมีจำกัดและโอกาสรักษาตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษ ที่จะเล่นยูโร 2024 ปีหน้าอาจลดน้อยลง เชื่อว่ากวาร์ดิโอลาก็จะไม่ขวางทางแข้งชาวผู้ดีหากแจ้งความประสงค์ต้องการย้ายทีมตอนปีใหม่โดยเชื่อว่าการย้ายแบบยืมตัวน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก่อนกลับมาคุยเรื่องอนาคตระยะยาวตอนปิดซีซั่น เกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลถูกสั่งห้ามไม่ให้แข่งขันในช่วงเย็นหรือคู่สุดท้ายของวันท่ามกลางความกังวลเรื่องปัญหาแฟนบอล ทั้งสองทีมจะพบกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันที่ 25 พฤศจิกายนช่วงเย็นวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นหรือหากคิดเวลาไทยก็ 0:30 น.อย่างไรก็ตามกลุ่มที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยในพื้นที่ซึ่งรวมถึงตำรวจด้วยไม่คาดว่าจะอนุญาตให้โปรแกรมดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเย็นของอังกฤษหลังจะเกิดปัญหาหลายประการในการพบกันครั้งก่อนของทั้งสองทีม นั่นส่งผลให้เกมดังกล่าวถูกเลื่อนมาเตะเร็วในเวลา 12:30 น.ที่อังกฤษหรือตามเวลาไทย 19:30 น.ซึ่งมีผลกระทบต่อเกมที่อาร์เซนอลจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ที่เดิมทีจะเล่นในเวลา 12:30 น.
แต่การเปลี่ยนครั้งดังกล่าวจะทำให้ทั้งสองคู่สลับเวลากัน การสนทนาดังกล่าวยังคงดำเนินต่อไปเกี่ยวกับการจัดสรรตั๋วของฝั่งลิเวอร์พูลด้วย ก่อนหน้านี้เดลิเมลเปิดเผยว่าการจัดสรรตั๋วให้สโมสรเมอร์ซี่ไซด์ถูกตัดลง 20% สำหรับการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันทำให้ลิเวอร์พูลได้รับที่นั่งแค่ 2,400 แทนที่จะเป็น 3,000 ที่นั่งตามปกติ ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ปัญหามากมาย ซึ่งรวมถึงเด็กหญิงวัย 15 ปีคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะ จนมีแผลเป็นตลอดชีวิตเลยด้วย ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรับรู้ถึงแรงสนับสนุนจากสตาฟโค้ชและทีมเมทจึงพร้อมก้าวขึ้นมาแบกหน้าที่ทำประตูแก่มาตุภูมิในเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้วานนี้แบบซัดจุดโทษบีบหัวใจ จอมโหดยุคเฮดโค้ชมาเซโลเบลซาเดินหน้าสร้างเลือดใหม่หอกเก๋าอย่างหลุยส์โซเรสหรือเอดินสันคาวนี่ไม่ติดธงมาแล้วโดยพีเรียดเดือนตุลาคมนี้เจอแต่เกมยากทั้งออกไปไล่ตีเสมอโคลอมเบีย 2-2 หรืออังคารหน้าเปิดรังพบบราซิล 17 ตุลาคม แล้วคนที่ก้าวมาทำหน้าที่ผลิตสกอร์คือสตาร์จากลิเวอร์พูลโดยดาวินสู้กับสารพัดความกดดันของบรรยากาศซัดจุดโทษตุงตะข่ายนาทีสุดท้ายแบ่งคะแนนล้ำค่าได้ที่บารันกิยา ซึ่งต่อให้ท้าทายและถูกคาดหวังมากแค่ไหนขอแค่มีกำลังใจจากพวกพ้องดาวเตะวัย 24 ปีก็พร้อมฝ่าฟัน ผมมีความสุขมากๆต่อการอุทิศตนของพวกพ้องในทีมเพราะเราทุ่มสุดตัวตลอด 90 นาทีจนได้คะแนนกลับมาดาวินกล่าว ความจริงคือเมื่อพวกเขาทำประตูที่ 2 ขึ้นนำเราไปได้ มันสร้างงานแก่ทีมเหลือเกินแต่เราก็ทราบวิธีรับมือกับสถานการณ์กระทั่งในท้ายที่สุดสามารถเรียกจุดโทษถือว่าเป็นเรื่องดีมาก ก็ต้องก้มหน้าซ้อมหนักต่อไปอย่างที่ทำมาตลอดถึงเวลานี้เรามีทีมที่ดีอุดมไปด้วยคนหนุ่มแต่ผมก็เชื่อมั่นในทีมเมทและพร้อมสละทุกอย่าง ทั้งนี้ไม่ได้รู้สึกถึงแรงกดดันเพราะได้แรงสนับสนุนจากโค้ชทีมเมทและครอบครัว อุรุกวัยเข้าสู่ยุคถ่ายเลือดขุมกำลังที่เรียกมาชุดนี้แก่สุดคือกองกลางมาติอัส เวซิโนอายุ 32 ปีส่วนตำแหน่งกัปตันคือเฟเดริโก วาเวเดวัยพึ่งเบญจเพส หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ